พระท่านบอกไม่ต้องขอได้ทุกคน ทำบุญรอได้เลย กราบสวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆที่จะเล่าสู่กันฟัง เป็นเรื่องเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษเรื่องเวรเรื่องกรรม ที่เกี่ยวข้องกับตัวเราคนใกล้ตัวเราญาติสนิทมิตรสหายที่ลายล้อมรอบตัวเราในปัจจุบัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราผู้จัดทำด้วยนะครับ พระท่านบอกไม่ต้องขอได้ทุกคน ทำบุญรอได้เลย ท่านผู้ฟังครับวันนี้เรามีเหตุผลมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเราต้องทำบุญโลงศพหรือการบริจาคโลงศพ โลงศพนั้นเปรียบเสมือนบ้านของคนที่ตายไปแล้วเปรียบเหมือนเราที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องมีบ้านเป็นที่พักที่อยู่อาศัย สำหรับคนตายนั้นเขามีโลงศพเป็นบ้านพักพิงอาศัยเช่นกัน และเพื่อใส่ร่างของคนตายไม่ให้เป็นที่อุจาตา และจิตวิญญาณของคนตายนั้นก็ไม่อยากให้ใครมาย่ำยีอีกครั้ง อันเป็นที่มาของทุกข์ซ้ำเข้าไปอีก วิญญาณของคนตายนั้นรับรู้ได้ว่าเราเป็นคนบริจาคโลงศพให้เขา เราจึงเป็นคนช่วยดับทุกข์ให้กับวิญญาณของดวงนั้น คนที่เสียชีวิตแบบไร้ญาติมิตรไม่มีใครมายืนยันศพการทำบุญโลงศพถือว่าเป็นการช่วยสงเคราะห์แก่ผู้เสียชีวิตให้มีบ้านหลังสุดท้าย ดังนั้นการทำบุญโลงศพจึงเป็นการทำบุญที่ง่าย ยิ่งในปัจจุบันแล้วหากไม่สามารถเดินทางไปด้วยตัวเองก็สามารถบริจาคออนไลน์ได้เช่นกัน การทำบุญโลงศพนั้นช่วยแก้กรรมต่ออายุเสริมชะตาหลายคนเชื่อว่าบุญมาทันตาเห็น ได้อานิสงส์มากยิ่งทำบุญกับคนยากไร้ไร้ญาติแล้วจากที่เคยดวงตกชีวิตตกต่ำหรือทำอะไรติดติดขัดขัด ก็จะกลับมาง่ายและยังสามารถพลิกชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ด้วย ท่านผู้ฟังครับในการบริจาคโลงศพนั้นท่านให้ตั้งนะโมสามจบแล้วตามด้วยบทสวดว่า ยักเค ภันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มะยังเอตัง ชะวะกะนะกะมัญชุลัง สปริวารัง มหาชนัสสะ สาธารณัตถายะ สังคัสสะ นิยาเทมะ สาธุโนภันเต อะหัง มหาชนัสสะ สาธารณนัตถายะ ชะวะกะนะกะมัญชุสายะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทินันจะ ปิยชนานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตตุ เมื่อเรากล่าวบทสวดบริจาคโลงศพเสร็จแล้ว เราก็จะต่อด้วยคำอธิษฐานในการทำบุญโลงศพ ในคำอธิษฐานนั้นให้ว่าดังนี้ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของคนที่บริจาคโลงศพเข้าไป ได้มาทำบุญบริจาคโลงศพ ผ้าห่อศพณที่แห่งนี้ ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ จงสำเร็จแก่บิดามารดา ญาติพี่น้องทั้งหลาย อีกทั้งครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร ทั้งอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ทุกชาติภพ เจ้าที่เจ้าทางทั้งที่บ้านและที่ทำงาน เทวดาประจำตัวประจำกาย ขอให้มาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้กับข้าพเจ้าด้วย พร้อมกันนี้ ข้าพเจ้าขอฝากโรคภัยไข้เจ็บเคราะห์กรรมต่างๆ ที่ไม่มีไม่ดีที่มาเบียดเบียนอยู่รอบข้างของตัวข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ท่านนำกลับไปในบรโลกด้วย ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคลอันประเสริฐ คนพาลอย่าได้มาพบโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาไกล ขอให้ประสบพบคนมีปัญญา ขอให้ข้าพเจ้าได้พบพระศรีอริยะสู่นิพพานด้วยเทอญ ท่านผู้ฟังครับ ถึงแม้ว่าการทำบุญบริจาคโลงศพนั้น จะยังไม่สามารถเห็นผลได้ทันตาอย่างที่ใจคิด แต่อานิสงส์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นยังมาไม่ถึง แต่สิ่งที่เรารับรู้ได้ทันทีก็คือ ความรู้สึกสบายใจในการเป็นผู้ให้ นั่นแหละคือความสุขของชีวิต เป็นความสุขที่เกิดขึ้นทางใจนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ ธรรมดาคนเรานั้นไม่อยากนึกถึงความตาย นึกถึงความตายแล้วโดยเฉพาะความตายของเจ้าของ จะหวาดกลัววิตกเสียวูบอยู่ในส่วนลึกของจิตใจ ถ้าเป็นความตายของคนอื่น ส่วนใหญ่ก็อยากจะรู้อยากจะดู รู้ว่าข่าวมีอุบัติเหตุมีรถชนคนตายที่ไหน หรือว่าอยู่ในหมู่บ้านหรือว่าอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน ทุกคนก็จะแห่แหนกันไปดู ไปมุงดูรอบศพ ถ้าหากว่าเป็นศพของคนอื่นที่ไปมุงดูกัน อยากดูนัก เขาเรียกว่าไทยมุง แต่ถ้าเป็นความตายของเจ้าตัวของนี่ก็ไม่อยากจะคิด ไม่อยากนึก นึกแล้วจะกลายเป็นแช่ง แต่ถ้าคนที่ทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลอยู่เป็นนิจจะไม่กลัวตาย เพราะรู้ว่าได้ใช้ชีวิตมาอย่างคุ้มค่า และมั่นใจว่าตายแล้วจะไปได้ดีไปสู่สุคติ เพราะฉะนั้นหากว่าเรามางานศพ เรานึกถึงความตายที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าของ เรารู้แล้วว่าชีวิตนี้ประมาทไม่ได้ ก็จะทำให้เร่งขวนขวายทำความดี นอกจากรักษาศีลให้ครบถ้วนทั้ง5ข้อแล้ว ก็อาจจะเห็นความสำคัญของการมาฟังธรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมด้วย การเข้าวัดปฏิบัติธรรมไม่ใช่สิ่งจำเป็น แต่ถ้ามาได้ก็จะดีมากเลย ในเรื่องการมาทำบุญที่วัดนี้ ขอยกเอาคำสอนของหลวงพ่อพระพยอมท่านเคยพูดไว้ว่า ให้เลือกเอาว่าจะเข้าวัดเองหรือจะให้คนหามเข้าวัด อยากเลือกแบบไหน อยากได้แบบไหน จะเข้าวัดเองหรือจะให้คนหามเข้าวัด จะสวดมนต์เองหรือจะให้พระสวดให้ จะพนมมือเองหรือจะให้สัปเหร่อจับมือพนมให้ คนส่วนใหญ่ทำแบบหลัง ไม่เดินเข้าวัดเอง แต่ให้คนอื่นหามเข้าวัด ไม่สวดมนต์เอง แต่ให้พระสวดให้ ไม่พนมมือเอง แต่ให้สัปเหร่อพนมมือให้ อันนี้เรียกว่าโง่หรือฉลาด คนที่ฉลาดจะมาเข้าวัดเอง ไม่รอให้คนอื่นหามเข้าวัด จะสวดมนต์เอง ไม่รอให้พระสวดให้ จะพนมมือเอง ไม่รอให้สัปเหร่อจับมือพนม เมื่อฟังธรรมระลึกถึง หรือได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องความตาย ก็จะได้เกิดความไม่ประมาท ฉะนั้นถ้าเราทำความดีวันนี้ ก็จะมีต้นทุนในวันหน้า ทำความดีวันนี้ก็มีความสุขวันนี้ แถมยังได้กำไร ยังมีดอกเบี้ยให้ในวันหน้าด้วย เพราะว่าถึงเวลาป่วย ถึงเวลาจะตาย นึกถึงบุญที่ได้ทำ จิตใจเราก็มีความปิติ มีความประโมทย์ มีความสุข ไม่ทุกข์ทรมาน แล้วก็มั่นใจว่าไปดีแน่ๆ ไปสู่สุคติแน่นอน แต่ถ้าเราทำชั่วแล้วนี่ ตอนทำก็มีความทุกข์ นอนไม่หลับ กลัวเขาจับได้ กลัวความจริงจะเปิดเผย กลัวเขาจะแก้แค้น กลัวตำรวจจะจับได้ไม่คุ้มเสียเลย เช่นไปโกงเงิน โกงเงินมาเป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน แต่ไม่คุ้มกับความทุกข์ที่ทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ แถมอาจจะติดคุกติดตาราง ถูกเขาแก้แค้นก็ได้ เท่านั้นไม่พอ เวลาจะตายมันก็นึกถึงความชั่ว นึกถึงคนที่ตัวเองโกง นึกถึงคนที่ตัวเองทำผิด นึกถึงคนที่ตัวเองฆ่า เวลาจะตายก็ทำให้กระสับกระส่ายกระวนกระวายใจไม่เป็นสุข ท่านผู้ฟังครับ การบริจาคโลงศพนั้นเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ เรียกว่าทานามัย คือการทำบุญโดยการให้ทาน เป็นหนึ่งในการทำบุญกิริยา3ประการอันได้แก่ ทาน ศีล ภาวนา หากเราสามารถทำบุญให้ได้ครบทั้ง3ประการด้วยแล้ว บุญกุศลที่เราได้ทำมานี้ ก็จะส่งผลดีกับเราแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติต่อๆไป สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ โปรดจงช่วยดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความโชคดี มีโชคมีชัย ทำมาค้าขายร่ำรวย เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ทุกทุกท่านทุกเมื่อเทอญ และวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ